สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้ก็อยากจะมาอัปเดตตัว Bitcoin นะแล้วก็ตัวข่าวต่างๆข้อมูลต่างๆของตัว Altcoin ด้วยนะครับวันนี้ ซึ่งสำหรับตัว Bitcoin ตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสองพัน นะครับ ก็ตอนนี้ก็โดมิเนตตลาดอยู่ประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะก็ลดลงมานะครับลดลงมา นิดหน่อยนะจาก สองสาม วันที่แล้วนะครับก็ในการลดลงมานี้ก็จะเห็นว่า ทำให้ Altcoin บางตัวก็ก็พุ่งขึ้นไปแล้วนะ ก็สำหรับ Bitcoin ผมไปเจอโมเดลหนึ่งใน Twitter ครับเขาเองก็ ลองคำนวณให้ดูนะว่าในอนาคตเนี่ยเทียบ power purchasing power หรือกำลังซื้อของเงินดอลของเงินดอลลาร์แล้วเนี่ยเทียบกับ Bitcoin เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะก็เขาก็เทียบ ให้เห็นนะครับโดยใช้พารามิเตอร์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น money printing นะเงินที่พิมพ์ออกมานะครับในแต่ละปีนะครับซึ่งใช้พารามิเตอร์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะหรือว่า ตัว เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง นะ money supply เอ็ม สอง expansion rate นะครับใช้ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ purchasing power ที่มันลดลงมานะครับในทุกๆปีนะครับเขาก็เปรียบเทียบให้เห็นนะว่า ถ้าด้วยพารามิเตอร์เนี่ย ก็จะทำให้เงินดอลลาร์นะ value ของเงินดอลลาร์ที่มีมูลค่า หนึ่งล้านเหรียญสหรัฐ ในวันนี้นะครับในในในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ อีกสิบอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยจะมีมูลค่าลดลงเหลือแค่ประมาณ เก้าหมื่นสี่พัน เหรียญสหรัฐนะครับ แต่สำหรับ Bitcoin แล้วเนี่ยเขาเปรียบเทียบให้ดูนะปัจจุบันราคา Bitcoin ที่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน เอ่อ หกหมื่นห้าพัน เอ่อเหรียญสหรัฐต่อหนึ่ง BTC นะต่อหนึ่ง Bitcoin นะอีกสิบปีข้างหน้านะถ้าตามโมเดลนี้ก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐต่อหนึ่ง Bitcoin นะหรือคิดคิดเป็นเงินไทยก็คงประมาณมากกว่าสามสิบล้านบาทนะครับในนะในอีกสิบปีข้างหน้านะ เอ่อทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยนของของเงินบาทต่อเงินของเงินบาทต่อเงินดอลลาร์ด้วยนะครับ ซึ่ง เอ่อจริงๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งเหตุผลหนึ่งนะที่ใครใครก็ตามที่มาเห็นโมเดลนี้เนี่ย ก็คงจะต้องวิ่งเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะของ Bitcoin ของ Bitcoin นะครับเพื่อที่จะ ให้ตัวเองที่ให้ตัวเองจะได้รักษา value หรือว่าสินทรัพย์ของตัวเอง เอ่อให้ให้มีมูลค่าที่ไม่ลดลงตามกาลเวลานะ ยกตัวอย่างอย่างธนาคารอย่างธนาคารหนึ่งที่ออสเตรเลียนะครับเขาก็ จะ integrate ตัวแอปพลิเคชันของเขาเนี่ย ในปีหน้านะที่จะสามารถให้ลูกค้าที่ใช้แอปพลิเคชันของเขาเนี่ยสามารถที่จะซื้อขาย Bitcoin ได้นะอันนี้ก็จะเริ่มต้นปีหน้านะ อย่างธนาคาร เอ่อ Star Bank นะใน รัฐอินเดียนาที่อเมริกาเองเนี่ยเขาก็มี ให้บริการซื้อขาย Bitcoin นะผ่านแอปพลิเคชันของเขาด้วยนะ แล้วก็จริงๆในไทยเองเนี่ยผมก็เห็นเพิ่งเห็นข่าวนะที่ เอส ซี บี นะที่เขาเพิ่งซื้อเขาเพิ่งซื้อหุ้นของ Bitkub ใช่ไหมเพิ่งซื้อหุ้นของ Bitkub ไปนะก็จะเห็นว่าได้หลายธนาคาร ก็ จะต้องเข้ามาในโลกของคริปโตนะครับใน Bitcoin ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับไม่นั้น เขาเขาเองในอนาคตเนี่ยเขาก็เขาก็คงจะอยู่ไม่ได้นะหรือว่าสินทรัพย์ต่างๆที่เขามีเนี่ยก็คงจะลดไปตามกาลเวลาด้วยนะ หรือแม้กระทั่งเราจะดูตัว Marathon Digital Holding นะครับ Marathon ก็เป็นหนึ่งใน miner ใหญ่ miner หนึ่งนะของโลกนะครับ เขาก็ เพิ่มการผลิต เพิ่มเพิ่มการขุด Bitcoin ขึ้นนะครับในช่วงในช่วงเดือนตุลาที่ผ่านมานะครับเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ปริมาณการปริมาณ Bitcoin month over month ที่ที่ ที่ mining มาได้ก็ประมาณ สี่ร้อยสิบเจ็ดจุดเจ็ด BTC นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ถือ Bitcoin ประมาณ เจ็ดพัน สี่ร้อยห้าสิบสาม BTC นะครับเขาก็ยังถืออยู่นะก็ยังไม่ได้ขายนะครับซึ่งก็จะสังเกตว่า miner หลักๆใหญ่ๆ ทั่วโลกเนี่ยก็ยังไม่ได้ขาย Bitcoin นะครับนั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่จะทำให้ราคา Bitcoin นั้นมีแต่จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะก็ supply นะครับ supply ไม่ supply ไม่มีนะแต่ว่าการความต้องการหรือว่า demand นั้นน่ะมีแต่จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนั่นก็จะทำให้ราคาของ Bitcoin นั้นเพิ่มขึ้นไปได้เรื่อยๆนะ นั่นก็เป็นตัว Bitcoin มีข่าวหนึ่งนะเอ่อเจอใน Twitter นะครับตัว crypto dot com นะหรือว่า coin ของเขาที่ชื่อว่า CRO เนี่ยก็จะถูก list นะครับใน ใน Coinbase Pro นะในวันนี้นะวันที่สามนะครับก็น่าจะเป็นคืนนี้นะตามเวลาในประเทศไทย นั่นก็เป็นเหตุผลนะที่เราจะเห็นตัวโคเนี่ย ตัว CRO เนี่ยราคาพุ่งขึ้นอยู่นะตอนนี้ ถ้าจะดูราคาของ CRO ตอนนี้ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ขึ้นประมาณ เกือบ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับ คริปโต ดอท คอม เองเนี่ยเขาก็ ค่อนข้างจะทำ marketing เยอะเหมือนกันนะล่าสุดก็เพิ่งจ้าง ดาราฮอลลีวูดนะแม็กเดมอนนะที่มาโปรโมทนะ ตัวแพลตฟอร์ม คริปโต ดอท คอม ของเขานะครับแล้วก็เขาเองก็ยังเป็น เป็นรู้สึกว่าจะเป็น partner กับ ยู เอฟ ซี นะ ทำเรื่องของชกมวยอะไรเนี่ย กับเรื่องของกีฬาเนี่ยด้วยนะครับ คริปโต ดอท คอม ก็อีกตัวหนึ่งที่ ผมคิดว่าอนาคตก็มีความมีความเป็นไปได้ที่จะเทียบชั้นอย่าง F เอฟ ที ที เอฟ ที เอ็กซ์ Exchange นะหรือแม้แต่ Binance เองนะครับ แต่คงไม่ใช่เร็วๆนี้แต่ในอนาคตก็คิดว่าเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งเป็นแพลตฟอร์ม เอ่อ Centralized Exchange แพลตฟอร์มหนึ่งที่ที่น่าสนใจแล้วก็ coin ของเขาเอง CRO ก็ก็เป็นอีก coin หนึ่งที่ผมคิดว่ามีอนาคตที่ที่ไปได้อีกไกลเลยทีเดียวนะ เอ่อมีบทความนะวิเคราะห์ออกมาเรื่องของตัวราคาของ Ethereum นะฮะว่า ราคาของ Ethereum เนี่ยก็ จะไปที่ประมาณ หกพัน เหรียญถึงประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน เหรียญได้ได้อย่างสบายเลยนะในใน cycle นี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าก็ก็เป็นไปได้นะ เป็นไปได้ เอ่อ หนึ่งหมื่น เหรียญ cycle นี้ของ Ethereum เนี่ยผมคิดว่าเป็นไปได้เยอะเลยทีเดียวนะ เอ่อเอ่อทาง ลาอูพอเองเนี่ยที่เป็นอดีตเอ่อ Fund Manager เอ่อ Fund Manager ของ Goldman Sachs ก็เขาเองก็พิจิตไว้นะว่า Ethereum Cycle เนี่ยอาจจะไป high สูงสุดได้ถึงขั้น สามหมื่น ถึง สี่หมื่น เอ่อ ยู เอส ดี ต่อหนึ่ง Ethereum เลยทีเดียวครับ แต่ผมคิดว่าคงคงอาจจะคงไม่ไปถึงขนาดนั้น ถ้าไปได้ถึงขนาดนั้นก็ดีนะ แต่ว่าผมคิดว่า หนึ่งหมื่น เหรียญสำหรับ Ethereum Cycle เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากเลยทีเดียวนะ สำหรับตัว Solana เองนะสำหรับใครที่อยากจะติดตามอัปเดตของ ข่าวสารต่างๆของ Solana เองเนี่ย เขาจะมีตัว Live Stream นะครับเป็น Regular Live Stream นะ ที่จะอัปเดต Activity ต่างๆของ Solana นะครับ ชื่อว่า Announce the the Break Point Live Stream นะของ Solana จะพูดถึง Timeline Activity ต่างๆที่จะเกิดขึ้นบน Solana เองเนี่ยใครที่สนใจอยากเข้าไปดูก็สามารถเข้าไปดูใน Twitter ของเขาได้นะ ตัวนี้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะ สำหรับตัว Solana เองเอ่อ วันนี้ผมก็เห็น เอ่อตัว Market Cap เนี่ยก็แซง แซงขึ้นแซงลงกับตัว Cardano อยู่นะตอนนี้สำหรับตัว Solana ซึ่งราคาก็ค่อนข้างฮอตเลยนะตัว Solana ตอนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยก็ขึ้นไปประมาณ สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ตัว ADA เองเนี่ยก็ขึ้นมาประมาณ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็วิ่งขึ้นมาแล้วนะ อย่างที่ผมโชว์ในกราฟไปเมื่อ ลองดูลองดูกราฟของ Cardano ก็ได้ ตัว ADA นะ ก็มาแตะราคาก็มาแตะที่เส้น moving average สองร้อยนะครับ แล้วก็ กลับขึ้นไปเลยนะ ตอนนี้ก็เทรดอยู่ ในเลเวลประมาณ moving average ห้าสิบ กับ สองร้อย วันอยู่นะตอนนี้ ซึ่ง อย่างที่ผมแชร์ไปเมื่อวานนะ ซึ่งทุกครั้งส่วนใหญ่ทุกครั้งที่เราเห็น ADA ราคา ADA มาแตะที่เส้น moving average ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็จะเด้ง กลับขึ้นไปนะ ก็จะเด้งกลับขึ้นไปนะ ในหลายๆจุดที่เราดู หรือแม้แต่ตรง อาร์ เอส ไอ เองเนี่ย ถ้ามันอยู่ที่จุดต่ำสุดตรงนี้ จุดต่ำสุดตรงนี้นะ ก็จะเห็นว่ามันจะเด้งขึ้นไปเลยนะ ตอนนี้มันเราก็มาแตะที่เส้น ต่ำสุดตรงนี้แล้วนะ ก็เทรนก็กำลังขึ้นไปอยู่นะสำหรับ ADA แล้วก็ถ้าเราจะดูเทียบกับ ADA ต่อราคา Bitcoin เนี่ย ก็จะก็จะสังเกตเห็นว่ามี support ที่ strong มี support ที่ค่อนข้าง strong ที่เลเวลนี้เลยนะ กราฟนี้เป็นกราฟ weekly time frame นะ สังเกตว่าพอราคา ADA มาแตะที่เส้น support ตรงนี้เนี่ยก็จะพุ่งขึ้นไปนะ แล้วก็ตอนเนี้ยเรามาแตะที่เส้น support ตรงนี้แล้วนะ ก็ถ้ามันเป็นไปตามนี้ก็คิดว่า ADA อีกไม่นานก็คงจะ พุ่งกลับขึ้นไปแล้วนะ ราคาตอนนี้ก็ ก็ถือว่าขึ้นมาแล้วนะ ขึ้นมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ โอเค สำหรับวันนี้ผมคงมีสั้นๆ แค่นี้ครับ คงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วย สำหรับใครที่อยากจะสมัครเป็น Supporter ช่องก็สามารถสมัครเป็น Supporter สนับสนุนช่องผมได้ครับ สำหรับวันนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับ สวัสดีครับ